ครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเกษตรนานาฟ้าประทานนะครับกับผมสวัยโยโพนะครับ ครั้งนี้ก็จะมารีวิวให้ดูเกี่ยวกับ เห็ด ไร้คอนะครับแบบตอกลิ่มที่กรีดเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้เนื่องจากว่าอากาศที่ผ่านมาเนี่ยมันร้อนจัดเกินไปนะครับก็ทำให้เห็ดชะงักไปยังไม่ออกแต่ทีนี้พอมีฝนมีความเย็นมาบ้างนะครับก็ตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกนะครับมีผลผลิตนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับดูเลยนะครับจากดอกเห็ดนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นอย่างนี้นะครับที่ออก อย่างนี้นะครับก็จะมีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่อันนี้ก็ดอกกลางๆนะครับนี่ก็ดอกใหญ่เพิ่มขึ้น ไอ้ที่ใหญ่จริงๆก็อย่างนี้เลยนะครับ พอดีอ่าเขายังตอนเช้านะครับพี่น้องยังไม่ได้มาเก็บผลผลิตนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับอ่า แล้วก็ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับอยากจะให้ดูว่าเวลามันออกดีๆจริงๆนี่นะครับมันจะออกยังไงนะครับนี่ก็จะเป็นดอกเห็ดนะครับ แต่ผมอยากจะให้ดูตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยรีวิวให้ดูเมื่อก่อนนะครับเนี่ย มันจะออกนะครับเนี่ย ที่เรากรีดนะครับหนึ่งช่อสองช่อสามช่ออย่างนี้นะครับบางที่ก็จะออกเนี่ยหนึ่งช่อสองช่อแต่บางที่ยังไม่ออกผลผลิตนะครับแต่กำลังเริ่มออกหนึ่งช่อสองช่อเพราะว่าอากาศเขากำลังจะเริ่มได้นะครับอากาศกำลังจะเริ่มได้อย่างนี้นะครับ เนี่ยหนึ่งช่อสองช่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับกำลังเริ่มออกหนึ่งช่อสองช่อแต่วันนี้อากาศก็ร้อนนะครับเริ่มมีแดดมาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับทางนี้นะครับก็
สวัสดีครับ
ทางนี้นะครับก็มีดอกที่บานแล้วนะครับเมื่อกี้คุณพ่อถนอมก็สวัสดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่ได้เก็บดอกเห็ดนะครับนะ เรามาดูอีกทางนี้นะครับ มาดูเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าจุดจุดต่างนะครับระหว่างเห็ดที่มีคอกับไร้คอนะครับเนี่ยเขาจะออกเนี่ยหนึ่งช่อสองช่ออย่างนี้นะครับหนึ่งช่อสองช่อ แล้วก็อันนี้ก็เป็นช่อเดียวนะครับ มาดูกันเลยนะครับทางนี้นะครับ เข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีความต่างนะครับ จากเห็ดที่มีคอแตกต่างกัน ถ้าอย่างนี้นะครับก็จะเห็นชัดเจนหนึ่งช่อสองช่ออย่างนี้นะครับบางที่ก็ช่อเดียวแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับจะเป็นที่เราเห็นเนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าอากาศเขาได้นะครับเห็ด ไร้คอเนี่ยก็จะออก จำนวนมากนะครับถึงแม้ว่าใช้เวลานะครับ คือเรากรีดครั้งแรกนะครับสามที่บางครั้งก็ออกสามช่อเลยซึ่ง จำนวนการออกดอกเนี่ยมันก็จะมีจำนวนมากนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะออกแบบหนาเลยนะครับติดกันเลยเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยก้อนนี้ออกสองช่อนะครับจะออกหนาติดกันเลย ซึ่งถ้าเป็นถ้าเราดูตอนช่อเล็กๆนะครับเราก็จะเห็นเนี่ยอย่างนี้นะครับมันออกสามช่อเลยนะครับเนี่ย เนี่ยแต่แต่นี้ยังไม่บานนะครับเนี่ยนี่นะครับนี่นี่นะครับถ้าเกิดว่าบานเนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหติดกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ที่ผมมารีวิวให้ดูนะครับ ดอกเห็ดเนี่ยแล้วก็เห็ดที่ออกมานี่นะครับ อย่างนี้นะครับสองช่อเนี่ยก็เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้พี่น้องไป ไปเปรียบเทียบดูนะครับ เอาไปเป็นความรู้นะครับ ว่าระหว่างเห็ดไร้คอนะครับ แล้วก็เห็ดที่มีคอเนี่ย อะไร มันเหมาะกับสภาพอากาศที่ตัวเองอยู่นะครับ ในที่ที่พี่น้องจะปลูกนะครับ ในที่พี่น้องจะจะทำถ้าเกิดว่าอากาศแบบพี่น้องมันได้นะครับ อากาศดีนะครับ พี่น้องผมคิดว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ การเปิดเห็ดไร้คอเนี่ย มันจะทำให้เห็ดออกจำนวนมากในเวลาอันสั้นนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะโละก้อนได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเห็ดแบบมีคอนะครับ ก็จะใช้เวลาที่ยืดไปอีกนะครับ อันนั้นเนี่ยก็รีวิวให้กับพี่น้องได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเห็ดไร้คอนะครับ ซึ่งกำลังจะออกดอกนะครับ นี่นะครับ ดูกันท้ายๆนะครับนี่ อย่างนี้นะครับ หนึ่งสองอย่างนี้นะครับ แต่ช่อแบบนี้ก็ก็คือหนึ่งช่อ อันนี้ก็หนึ่งสองอย่างนี้นะครับ อันนั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ชอบการทำเห็ดชอบการทานเห็ดนะครับเผื่อจะมีโอกาสได้ทำในวันข้างหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ คนไหนที่สนใจก็เห็นเป็นความรู้ก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ